เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับ นี่ก็กลับมาอยู่กับ Blade Kitten กันนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วกันนะครับ ครับก็ต้องขอรอโหลดกันไปก่อนนะครับ ก็ทำใจสักนิดนึงครับ นะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ อันนี้ก็เล่นได้แล้วครับ ครับเราก็ต้องไปต่อครับ มาเลยครับไม่ต้องกลัวครับ มา เล่นอย่ากลัวครับเล่นแล้วอย่ากลัวโอ๊ยไม่ถึงไม่เป็นไร โอ๊ยโดนเลย เป็นไรครับแม่ ไม่รีบบอกแล้วครับเราไม่รีบครับ มาถึงแล้วเราก็ลงครับ ไปต่อครับเราอย่าไปสนใจครับ ติดอะไรเราก็ฟันทิ้งให้หมดนะครับ ไปครับ ฟันเลยครับสวยงาม พอเปลี่ยนอันใหม่นี่ก็ทำให้ดูง่ายดีขึ้นนะครับแม่ ทางด้านไอ้นี่นะอาวุธมันก็ดูใช้ได้เลยนะครับ อุ้ยไม่เก็บไม่โดนไม่เป็นไรครับ เอาฟันก่อนนั่นแหละครับ อย่ารีรอครับเพื่อจะ สู้กับคนอื่นนี่อย่าไปรีรออุ้ยโดนยิงมาแล้ว มายิงโอ้ทำลายทิ้งซะ อย่าอย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าไงก็บอกว่าอย่าไงอย่าตีกูไงเออ พูดยากหรือไงอ้าว เข้ามาได้แล้วครับ
Hey there, are you coming along too?
Wait, you want to be here too?
Who doesn't? This is the chance of a lifetime.
So this is good, locked up like this.
Sure, I've seen the images of the new estates. Just beautiful. I can't wait to settle in.
Right. I'm missing something here.
อุ๊ยโดนแล้วครับโอ้โทษครับแหมลืมมองครับ มาแล้วไปครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ อุ้ยอือหือ ครับโอ้ตายแล้วโอ้เยอะแยะเลยครับ เราต้องใช้สปีดแล้วครับ รู้สึกจะเยอะมากเลยนะศัตรูนี้ โอ้เยอะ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 จริงๆครับ ต้องบอกว่าเยอะจริงครับ เอาละครับขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้เป็นกล่องพิเศษด้วยโอ้โห เอาติดติดติดเอาติดติดติดแล้วนาวเลยเอา ติดติดเอาติดเลย เอาติดเลย ครับโอ้โหพิเศษเลยครับ โอ้ยได้ด้วยพิเศษใส่ไข่นะครับ ตานี้ครับ ไปยังไงล่ะเนี่ย เอาแล้วครับชิปหายแล้วครับ แล้วมันขึ้นมาได้เฉยๆครับพอขึ้นมาได้ปุ๊บชิปหายเลยครับ มันไปต่อไม่ได้ครับ โอ้แล้วกูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย อ้าวชิปหายแล้วครับถ้างั้นก็ต้องขอเรียนก่อนครับโอ้โห ไม่รู้ครับอยู่ดีมันก็ไอ้นี่ครับเราต้องไปกดยังไงล่ะครับเนี่ยอ๋อกดนี่ครับ กดอันนี้ไปก่อนนะครับ ครับเข้าไปใหม่ครับโอ้เมื่อกี้มี การผิดพลาดเกิดขึ้นครับโอ้ เป็นแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับแบบอยู่ดีก็โดนนะครับก็ต้องรอใหม่นะครับ โอ้เล่นไปสักพักหนึ่งนี่อยู่ดีติดบั๊กหรืออะไรก็ไม่ทราบครับ โดนไปเฉยๆครับโอ้งงมาก โหมันเข้านานมากเลยนะครับเนี่ย เอาละครับมาแล้วครับ ครับไปใหม่ครับแหมเมื่อกี้มีการผิดพลาดสักเล็กน้อยครับ ผิดพลาดทางเทคนิคอย่างใหญ่หลวงครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยครับ คือมันอึ้งเลยครับแหมเมื่อกี้รู้ตัวอีกทีก็คืออึ้งเลยครับ มันเข้าไม่ได้แล้วครับอ๋อนี่ครับมันก็ต่อได้ข้างไปได้ครับ ติดติดติด ไม่เลิกไม่เลิกปล่อยใช่ไหมอ้าวล่วงไปเลย โอ้อย่างนี้ก็มีด้วยครับ อ้าว อ๋อมันต้องเกาะไปนี่ครับ โอ้ยโอ้มันมีข้างล่างด้วย อ่าแล้วเกาะครับ ต้องใช้รูปแบบการเกาะแล้วครับอันนี้ มาใช้มาช่วยแล้วครับ ไปครับโอ้โหอันนี้ได้แน่นอน ชิวๆอุ้ยมี ท่อพิเศษอุ้ยโอ้โหโดดไปรับ ไม่ได้แล้วครับ โอ้ไม่ได้เลยครับอย่างนี้ขึ้นไปก่อนครับโอ้จะขึ้นไปหน่อยก็ไม่ได้ใจร้ายใจจืดใจดำเหลือเกินเอ้า ช่างหัวมาเลยครับไป โอ้ อึ้งเลยครับ เมื่อกี้ติดบั๊กครับ โอ้ ไปเถอะครับ อย่าให้ติดบั๊กอย่างเดียวก็พอครับ อุ้ย มีอย่างนี้ด้วย โอ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ มี อุ้ย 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 ไฟ ไฟ อุ้ย มีไฟ โอ้ ได้ เอาครับ กดครับ
Bonus.
ครับ ได้มาแล้วครับ ไปครับ อุ้ย โดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ แหม นิดเดียวไม่เป็นไร เราไม่ถือนะครับ นิดเดียวเราไม่สนครับ เราสนจากอะไรที่เอามันมากหน่อยนะครับ เราก็จะสนหน่อย อุ้ย ออกไปทางนู้นไม่ได้ครับ มันเกาะไว้นั่นไม่ได้ อุ้ย โอ้โห โดนไฟเข้าไปแล้ว อุ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย โดนแล้ว โอ้ ลืมตัวตลอด อุ้ย นี่ตรงนี้ก่อน ไปเก็บมา ก่อนครับ
Go on, boy. Skiffy.
เราเก็บตังค์ไปซื้ออย่างอื่นได้อีกนะครับ แหม เราไม่ต้องกลัวครับ ไปครับ โดดเจ๋งขึ้นไปเลยนี่ครับ ต่อเนื่องครับ ระยะพื้นที่แค่ไหนเราก็ไม่หวั่นครับ แหม อุ๊ย มันมีร่วงได้ด้วย ไม่ได้แล้วครับ ในเมื่อมันมีร่วงงี้มันต้องไม่ได้แล้วครับ เอ้า มันมีร่วงไม่ได้แล้ว ถ้ามันมีร่วงแสดงว่ามันไปไม่ได้แน่เลยครับ ปึ๊บ เออ โดดมาก่อน โดดกลับมาก่อน ไปที่ได้ไหม ไปไม่ได้ครับ เอ้า อะไรของแม่งวะเนี่ย เอ้า อ๋อ มันมีข้างบนด้วยใช่ไหมครับ เมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ มันก็ต้องใช้อะไรพิเศษกันหน่อยแล้วครับ อะไรกันล่ะเนี่ย อ๋อ นี่ครับ โอ้ อ๋อ มันแอบอยู่ข้างล่างนี่เองครับ โอ้ ตายแล้ว เป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง เอ้า โอ้ ตายแล้วครับ เอาไป ขึ้นไป เออ โอ้โห ขนาดขึ้นไปยังยากเลยครับ โอ้ย การนี้นี่รู้สึกว่าเขาจะเน้นที่ว่า โอ้ย ไฟเหลือเกินนะครับ จะเน้นให้เราระวังไฟมากเลย โดดไปเลยครับ อุ้ย โดนแล้ว ชาร์จเลือดเลย โอ้ เห็นแล้ว หางกระดิกใหญ่เลยครับ โอ้ย โดนอีกแล้ว ติดยาวเลย ไม่ได้แล้ว ปีนเลย ที่ต้องปีนแล้วครับ ปีนแล้วครับ ปีนไปเลยครับ โอ้ ไม่ได้แล้ว นะครับ แหม ไปครับ อุ้ย เจอศัตรูก็ตีก่อนครับ อย่าไปแคร์ครับ ว่ามันจะทำอะไรเราได้ครับ ทำอะไรเราไม่ทันอยู่แล้วครับ อุ้ย ไปเลยครับ นั่นแหละครับ โอ้ สุดยอด โอ้ ไปเลย ไม่กลัว ไม่กลัวไฟแค่นี้หรอกครับ โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องรีบโดดครับ อย่าไปเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแล้วตายได้เลยครับ แต่ตรงนั้นนี่ ไม่รู้ทำไมครับ โอ้ นี่ครับ เราต้องไปทางนี้ต่อครับ ต้องไปไหนต่อครับเนี่ย โอ้ ลงไปข้างล่าง โอ้โห อันนี้ อ๋อ น่ะ เฮ้ย โอ้โห ล่วงกราว ไม่นี่ ไม่ได้แล้วครับ ล่วงไกลเหลือเกิน อ้าว ตายเลย โอ้ ง่ายดีจัง อุ้ย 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 น่ะ มีโล่ป้องกันได้ โอ้โหสุดยอดครับ ด่านนี้โอ้โหติดติดติดเป็นเบลอโอ้ย โอ้ยยังยากโอ้ยยังทรมาน โอ้ย โอ้โหมันด่านนี้มันทรมานจริง โอ้ยตายเลยครับโอ้โหโดดตรงผิดเกลียว โอ้ย ยากนะครับเนี่ย ยากนะครับผมรับรองว่ายากจริง คือมันยากไหมมันก็ถ้าเรียกกันง่ายๆก็ชิวๆก็คือมันไม่ยากหรอกนะครับเนี่ยแต่ไอ้ตรงเนี้ยครับถ้าเราโดนเกี่ยวผิดพลาดหน่อยเดียวนี่มันตายเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยังมีโอกาสแก้ตัวกันได้นะครับ ครับแหมนี่เพิ่งจะเปิดเกมเองยังไม่ต้องรีบครับ มันยังเนื้อเรื่องมันคงยังไม่เร็วๆนี้จบหรอก ตายแล้วไปไม่ตายอีกก็ฟันต่อครับ เอาให้มันตาย ตรงนี้แหละครับอันตรายสุดครับ เราค่อยๆเดินตามไปครับ โอ้ฉากนี้ก็โดดได้ครับ ไปครับโดดครับโดดต่อเนื่องโดดเร็วๆเพราะโดดแล้วมันเสียกระโดดด้วยครับ เสียแรงด้วยนะครับเนี่ยจะรู้นะครับตอนแรกไม่ได้เอะใจอะไรชาร์จเลือดก่อนชาร์จก่อนครับ แล้วเราต้องใช้การกระโดดเป็นหลักนะครับตอนตรงนี้เนี่ย นี่ครับต้องใช้การกระโดดเป็นหลักเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบไปครับ จังหวะครับ อุ้ยจังหวะโอ้โหเกือบไม่ทัน มาแล้วตีครับเอา ถืออื้อทำไมล่ะครับโอ้ พังไปเลย พังยาวมาเลยครับ เอามาบังทำไมล่ะครับ เออ มาบังทำไมเออไม่เข้าใจครับ เอาครับไปครับ ก็เดียวครับ ด่านพวกนี้เน้นปีนป่ายแล้วครับ จากลักษณะผู้แต่งนี่น่าจะแต่งให้ปีนป่ายนะครับ เอาให้กูมาแค่เนี้ย โอ้ ออกให้กูเข้ามาเอาของแค่เนี้ย โอ้ไม่ว่าอะไรครับแม่ ปีนไปเลยครับ ปีนอุ้ยโอ้โหกดผิดตายแล้ว อ่ะตรงนี้ครับโดดไปตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ต้องโดดเกาะอันนี้ไปต่อครับ จังหวะครับ เกมนี้เน้นจังหวะครับ เอา ตายเลย โอ้ผิดแล้วไงครับ โอ้ยตัวระเบิดเฉยเลยโอ้ยตีไม่โดนด้วยตายเลย โอ้อะไรวะ ตัวตายง่ายๆเลย เอาทำลายครับนี่ฆ่ามันก่อน แล้วไปครับ จริงๆมันไม่น่าใช่นะครับถ้าเทียบดูแล้วนี่ ไม่น่าจะใช่นะครับจะให้กูโดดขึ้นไปทำไมล่ะครับ แต่ข้างในนั้นมันก็ไปต่อไม่ได้ครับมันก็ต้องไปต่อตรงนี้แหละครับ โดดครับ รอใจเย็นๆครับ เราไปครับโอ้ยต่อเนื่องครับเหมือนเราจะย้อนกลับมาไงไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่ได้ย้อนนะครับ ไปครับโอ้โหไปอย่างรวดเร็ว อ้าว
Win get.
ได้อะไรนกแก้ว หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ งงอะไร ได้อะไรมา อ้าว อะไรวะเนี่ยโอ้ เอาละครับเอาของครับ
Grats!
ผมรู้สึกว่า หลังๆนี้รู้สึกว่าจะเป็นการแบบว่า ให้ไปแบบมั่วๆเลยนะครับเนี่ย อุ้ยไม่ได้อุ้ยเกือบโอ้โห ตายแล้วไงย้อนกลับมาก่อนครับ มันต้องมีอะไรอยู่ครับมันต้องให้เราเข้าไปในนั้นแน่นอนครับ จะเป็นไปได้ยังไงครับงง ทำลายไปเลยครับ เอาทำลายไปเลยครับ นั่นนี่ อะไรแล้วโอ้ นึกว่าจะช่วยอะไรได้สักหน่อยโธ่ ไปครับ นี่ครับตรงนี้ครับน่าจะอ่อนครับ ท้ายๆคือน่าจะให้เราพังนั่นแหละครับเป๊ะครับเป๊ะเป๊ะครับ เป๊ะเป๊ะเป๊ะครับเป๊ะ นั่นแหละครับฝึกมาอย่างดีครับไม่กลัวแล้วอ๋อกดครับ
Oh, thank goodness. You have to get us out of here.
What? You don't want to stay here?
Are you insane? The Sollars are up to something. Quickly, let us out. Thank you. Please spread the word. The Sollars are up to no good.
We will. Right, Skippy?
เอาครับไปต่อครับ ตรงนี้ต้องทำลายมันต่อครับ ครับขึ้นไปครับโอ้ยติด สักระยะหนึ่งไปครับ ไปรวดเร็วครับฟันนี่ครับสวยงามเอฟเฟก เยอะแยะ นั่นน่ะ มีต่อด้วยเอฟเฟก เกมนี้ไม่หยุดสิ้นสุดจากการเล่นเอฟเฟกจริงครับ นั่นน่ะโอ้โหอันนี้ไม่ได้แล้วครับ อันนี้หนักเลยครับ คนนี้ต้องไล่ตามเลยครับ มันต้องไล่ตามเลยครับ อุ้ยโอ้โหโดนเต็มๆโอ้ยเต็มๆเลย แล้วเราก็โง่เดินลงมาเฉยเลยครับ อ้าว โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย อ่ะไปเลยเอาไป โดดตามไปก็ได้เออเลเซอร์เนี้ยอุ้ยอือหือ โอ้ย ไม่เป็นไรรอนี่แหละ ตรงนี้แหละเออโอ้อะไร โอ้ด่านนี้โอ้โหใช้เวลานานนะครับ รอครับรอ เอาไปก็ไปตามสเต็ปเขาครับ นะมีดันเราด้วย รับรอรอสเต็ปครับรอครับ อุ๊ยโดนแล้ว โอ้โหโดนจังเลยแกอะไรกันนักกันหนาครับแม่ คือคนเขากำลังเร่งรีบอยู่ครับเอาทำลายครับโอ้ บอกแล้วหลังๆมานี้เน้นทำลายครับ ไม่เน้นอย่างอื่นครับเน้นทำลายเดียวเลยครับ โอ้โหลงละนาวลงมาไกลเลย โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยไม่ไว้ใจ โดดครับโอ้โหไปต่อเนื่องไปอย่างรวดเร็ว เอาครับโดดครับโอ้โหลง ลงอะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรเดียวเอา ทำอะไรไม่ได้เอาไปครับ ไปทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ยังไม่สนครับ สนในกรณีที่ว่ามันทำอะไรได้ครับ รับโดดมาก่อนครับ เรามีอะไรอยู่ครับมันจะไม่ให้เราขึ้นมาหรอกครับ ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า ไม่เกี่ยวนะครับใช่ไหมไม่น่าเกี่ยวนะครับไปครับ เอาได้นี้แล้วก็ไม่ได้แล้วครับ ไปติดเฉยเลยไม่ได้แล้วติดก็ติดไปครับเราไม่สนครับ ก็ดีที่ว่ามันติดเราจะไม่สนใจนะครับอ่าถ้าอันนี้ไม่ติดเราก็เข้าไปเลยครับทำลายตึกเข้าไปกดครับ
Ding!
ได้ตังค์มาเยอะแล้วครับไปครับ สงสัยมันอย่างกับว่ามันเราต้องทำลายพวกนี้ให้หมดเลยนะครับเนี่ย ไม่น่าจะเปล่าหรอกครับมันไม่น่าจะเกี่ยวกันหรอกครับ นี่แหละครับนี่ครับตึกนี้แหละครับที่ต้องใช้ครับ ครับตอนนี้เราก็กดได้แล้วครับไปครับลงครับ โอ้โหลงลงอย่างรวดเร็ว อุ้ย มีการชะงักด้วย กดเลยครับ เราไปได้แล้วครับ ฟันแหลกครับฟันแหลกแหกกระเจิงครับไม้หมดครับ ติดใครฟันเรียบเลยครับ เก็บเป็นแถวไปครับ ใครบังนี่คือฝังไว้ทำลายให้หมดครับ
Oh.
โอ้โหโอ้ยติดโอ้ยติดติดไม่กลัว ใครใช่ว่ากลัวครับติดก็ติดครับ ไม่ติดก็ลุยต่อครับไปยาวเลยครับ โอ้โหพุ่งตรงยาวครับ เดี๋ยวก่อนครับไปเลยครับไปอย่าอย่าลงครับ ลงทีไรมีแต่ปัญหาครับอย่าลงเลยอุ้ยมาไกลเลย โอ้ยพุ่งมาอย่างนี้อ่าขึ้นเรือ
So, <laughs> do you have any idea what that was all about?
ขึ้นยาน แล้วครับ
Me neither. But it's fishier than a tentacled prawn.
เอาแล้วครับจบครับ โอ้จบจาก chapter แล้วครับถ้างั้นก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับ chapter หน้านะครับแล้วก็คลิปหน้าด้วยนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ